สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้มาเจอกับครูเปิ้ลอีกหนึ่งครั้งค่ะ ในกิจกรรม Brain Gym ค่ะ เอ๊ะ วันนี้ครูเปิ้ลมีใครมาด้วยนะเด็กๆบอกสิคะ อันนี้ครูอะไรคะ ครูอุ๋มค่ะ และนี่ล่ะคะ คุณครูม่อนค่ะ วันนี้นะคะ กิจกรรม Brain Gym ของเรานะคะ จะเป็นเพลง มือวิเศษนะคะ เด็กๆค่ะ เดี๋ยวนั้นถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำท่าพร้อมกันเลยค่ะ ขวา ซ้าย
มือฉันนั้นวิเศษจริง มองดูกันให้ดีๆ แปลงเป็นอะไรแล้วนี่ ดูให้ดีแปลงเป็นแมวลายเมียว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 มือฉันนั้นวิเศษจริง มองดูกันให้ดีๆ แปลงเป็นอะไรแล้วนี่ ดูให้ดีแปลงเป็นนกกา กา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 มือฉันนั้นวิเศษจริง มองดูกันให้ดีๆ แปลงเป็นอะไรแล้วนี่ ดูให้ดีแปลงเป็นช้างพลาย แปลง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 
วาง ขวาเลย หนึ่ง สอง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ดูคลิปวิดีโอของคุณครูกันไปแล้วท่าแต่ละท่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ เปิดคลิปคุณครูดูแล้วก็ฝึกทำตามกันไปด้วยนะคะ เพื่อเคลื่อนไหวร่างกายของเด็กๆค่ะ แล้วคลิปต่อไปเดี๋ยวไปพบกับคุณครูนัทนะคะ เรามาเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะเด็กๆคะ เรามาเจอกับคุณนัทค่ะในกิจกรรมอะไรเอ่ยเด็กๆตอบคุณเปิ้ลสิคะ กิจกรรมพละบกนะคะ วันนี้นะคะ คุณนัทค่ะวันนี้คุณนัทมีกิจกรรมอะไรมาให้กับเด็กๆคะ
วันนี้มีกิจกรรมยืนทรงตัวครับผม
เห็นไหมคะวันนี้คุณนัทบอกว่าเป็นกิจกรรมการยืนทรงตัวของเด็กๆค่ะ เอ๊ะเด็กๆคะ ถ้าเราจะยืนทรงตัว เราใช้อะไรยืนคะเด็กๆช่วยตอบหน่อยสิคะ อะไรคะ ถูกต้องค่ะ ใช้ขา ของตัวเองยืนเพื่อทรงตัวให้อยู่ เด็กๆคะถ้าพร้อมแล้ว ค่ะท่าที่หนึ่งของคุณนัทนะคะเด็กๆคะยกเท้าขวาขึ้นมาค่ะ พร้อมทั้งกางแขนออกทั้งสองข้าง อย่างนี้คือการทรงตัวเด็กๆเห็นไหมคะคุณนัทขายกขึ้นพร้อมกางแขนให้ตึงเลย พอเด็กทำได้แล้วนับ1 ถึง 10พร้อมกันค่ะ
1 2 3
ช่วยคุณนัทนับด้วยนะคะ
4 5 6 7 8 9 10
เป็นไงคะเด็กขายากไหมคะท่าแรกไม่ยากเลยการยืนทรงตัวท่าที่หนึ่งต่อไปค่ะ เด็กคะท่าที่2ค่ะ ในเมื่อเรายกท่าอันแรกแล้วเด็กๆค่อยเอาขาที่ยกค่ะไปข้างหลังค่ะ แล้วโน้มตัวลงมาข้างหน้าทรงตัวเองให้อยู่ เอ๊ะเด็กๆดูสิคะว่าคุณนัทเหมือนอะไรคะ เหมือนเครื่องบินหรือเปล่าคะเอ๊ะอย่างนี้คุณนัทถูกไหมคะ ไม่ถูกค่ะต้องยืนให้นิ่ง
ไม่ถูกครับผม
การทรงตัวต้องยืนให้นิ่ง คล้ายๆเหมือนปีกเครื่องบินออกไปให้ตึงเลย ถ้าเด็กๆทำได้เรามานับ1 ถึง 10พร้อมกันค่ะ 1
1 2
2
3
3
4 5 6 7 8 9 10
ลงค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะท่าที่3ค่ะเด็กๆค่ะจะเป็นการวอร์มร่างกายค่ะแต่ว่าเราก็ต้องมีการทรงตัวเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเด็กๆดูคุณนัทนะคะท่าไหนเอ่ยคุณนัทคะ
ครับก้าวเท้าไปครับผม
กางขาค่ะ
แล้วบิดไปบิดตัวไปทางขวาปึ๊บ
บิดตัวไปทางด้านขวา มือจับตรงที่หน้าขาของตัวเองนะคะน้ำหนักจะอยู่ข้างหน้าขาเด็กๆลูกทรงตัวให้ยืดตัวขึ้นตัวตรงๆแล้วนับ1 ถึง 10พร้อมกันค่ะ
1 2 3 4 5 6
ดูคุณนัทนะคะการทรงตัวนะคะ
7 8 9 10
เก่งมากค่ะท่าต่อไปเลยนะคะเดี๋ยวเราเชื่อมต่อจากตรงนี้เลยนะคะเด็กๆค่ะท่าที่4ค่ะเราเปลี่ยนไปทางด้านซ้ายค่ะ เด็กๆดูคุณนัทนะคะมือวางเหมือนเดิมค่ะโน้มตัวไปค่ะแล้วนับ1 ถึง 10พร้อมๆกันค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เป็นไงบ้างคะเด็กๆคะวันนี้การทรงตัวของเด็กมี4ท่า เด็กๆลองไปฝึกดูนะคะไม่ยากนะคะลูกลองไปฝึกดูนะคะแล้วอย่าลืมค่ะคุณนัทขาทำไมคะ
ส่งกลับบ้านไหมคุณนัทดูด้วยนะครับ
ส่งการบ้านมาให้ครูนัทและคุณครูเปิ้ลชมด้วยนะคะ
เป็น
วันนี้นะคะครูเปิ้ลกับครูนัทก็ฝากเด็กๆวันนี้ไปฝึกฝนที่บ้านนะลูกนะพยายามทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆนะคะลูกนะคะทำไมคะร่างกายเราทำไมคะ แข็งแรงแล้วทำไมคะการยืนทรงตัวอยู่นะลูกนะครูเปิ้ลกับคุณนัทฝากเด็กๆไว้เท่านี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
แรง
บ๊ายบาย